สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นคามสตูดิโอนะครับ หลายคำถามหลายคำตอบวันนี้นะครับ จะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ อ่าเอาละนะครับ เขาบอกว่า หกหมื่น นาทีต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับ เอาละ หกหมื่น นาทีต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับ บางคนก็บอกว่าลงคลิปทุกวันนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวลงทุกวันนาทียังไม่เดินยังเหมือนเดิม แถมเวลาถูกลดอีกนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ หกหมื่น นาทีต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ กี่วันนะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับ ถึงจะครบ หกหมื่น นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้นะตอนนี้นะครับ การสร้างรายได้ในคลิปเดียวเปลี่ยนแล้วนะครับ จากอ่าแต่ก่อนนะครับ ทางระบบ เอ ไอ หรือ Facebook เขาจะส่งมาให้เรานะครับ ให้เรากรอกหรือให้เราสมัคร แต่ณตอนนี้เขาบอกว่าต้องผ่านโฆษณาในสตรีมนะครับ ก่อนถึงจะสร้างรายได้ในคลิปเดียวได้ ก็คือว่า ต้องสร้างรายได้ในคลิปไอ้ต้องสร้างนะครับ รายได้ ในสตรีม แล้วก็คลิปเดียวทั้งสองอย่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ห้าพัน คนนะครับ แล้วก็ หกหมื่น นาทีที่ผมบอกเนี่ยถึงจะสร้างรายได้ในคลิปเดียวได้ ต้องทำยังไง วันนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่รับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ทำคลิปดีๆมาแนะนำแล้วก็ให้เพื่อนๆชมนะครับ เอาละครับนะครับ หกหมื่น นาทีต้องรออีกนานเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ที่สำคัญเลยหนึ่งละเรื่องโพสต์นะครับ มีสองเรื่องแค่นั้นเอง เรื่องโพสต์นะครับ กับเรื่องการไลฟ์สดแค่นั้นเองนะครับ มาดูเรื่องโพสต์นะครับ โพสต์มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ Facebook นะครับ ที่เขาให้มานั่นแหละเพื่อนๆ ที่ Facebook ให้เขาให้มานั่นแหละคือ โพสต์นะครับ รูปนะครับ สอง สตอรี่นะครับ สาม วิดีโอ คลิปสั้น คลิปยาว แค่นั้นเองนะครับ เราจะจัดการแบบไหน เราจะโพสต์ยังไงมันนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เช้าเที่ยงเย็น นะครับ ทุกคน จะมีเวลาไม่เท่ากันนะครับ เราจะทำยังไงเช้าเที่ยงเย็นนะครับ โพสต์เลยนะครับ คลิปเรียวนะครับ คลิปสั้นนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ เตรียมสต็อกคลิปวิดีโอไว้เลยนะครับ หนึ่งคลิป นะครับ โพสต์เลยเช้านะครับ แล้วก็ไปทำงานหรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ สองตอนเที่ยงหรือบ่ายโมงโพสต์เลย อันนี้คลิปสั้นนะครับ คลิปเรียวนะครับ โพสต์เลยแล้วก็สามตกเย็นมานะครับ โพสต์เลย สามวันก็ได้ไอ้สามคลิปก็ได้ต่อวันหนึ่งนะครับ แล้วคลิปสั้นและคลิปยาวล่ะครับ คลิปยาวก็ลงประมาณคลิปละหนึ่งก็ได้หนึ่งวัน หนึ่งวันต่อหนึ่งคลิปก็ได้นะครับ แล้วโพสต์ล่ะ โพสต์หมายถึงว่าที่เขาให้โพสต์นะโพสต์รูป ตรงที่บอกว่าคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละ ก็โพสต์ภาพนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอที่เราทำก็ได้นะครับอ่าภาพก็โพสต์ไปนะครับ และ story ที่สำคัญ story ด้วย ก็ต้องโพสต์ story อะไรที่ Facebook เขาให้โพสต์นั่นแหละ เราทำนะครับ ไม่ว่าโพสต์แล้วก็ story โพสต์คลิปสั้นคลิปยาวทำเลยทำที่ผมบอกอ่าเช้าเที่ยงเย็นโพสต์ไปเลยนะครับ หมายถึงคลิป Reels นะนะครับ คลิปสั้นนะ เช้าหนึ่งเที่ยงหนึ่งเย็นหนึ่งนอกจากนี้เราโพสต์มากกว่านี้ก็ได้ นี่ผมแนะนำแล้วก็คลิปยาวก็ลง หนึ่ง วันต่อหนึ่งคลิปก็ได้นะครับ แล้วมาดูจะทำยังไงนะครับ หลังจากให้เพื่อนๆทำสม่ำเสมอเลยทำที่ผมบอกทำไปทุกวัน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 นะครับ แล้วผมทำไปล่ะ แล้วทำไปแล้วไม่มีใครดูทำไง อย่าเพิ่งไปสนใจไม่มีใครดูทำไปก่อนนะครับ ลงไปทุกวันนะครับสมมติว่าลงไปทุกวันละหนึ่งวันสองวันสามวันสามวันละโอเคนะครับ ยังไม่มีใครดูนะครับ กลับมานะครับ แต่วิดีโอทำเหมือนเดิมนะ กลับมานะครับจะทำยังไงทีนี้ให้มีคนดูนะครับอ่าจะทำยังไงให้มีคนดูหนึ่งนะครับ จากที่เราลงวิดีโอแล้วใช่ไหมเช้าเที่ยงเย็นนะครับ เราก็ไปดูคนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจติดตาม อย่าเพิ่งไปสนใจติดตาม เดี๋ยวผู้ติดตามก็จะกลับมาเองนะเพื่อนๆนะครับ ฟังที่ผมแนะนำนะครับ ไปดูเพื่อนในคลิปนะครับ สังเกตไหมครับ คลิปที่เขาส่งมาให้ดูนะนี่แหละ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ ให้เราดูจบก่อน ดูจบถ้าเป็นคลิปเรียวต้องดูจบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ภาพ แล้วก็ใต้เนื้อหาแล้วก็คอมเมนต์ นั่นแหละเพื่อนเยอะที่สุดเลย เป็นร้อยเป็นห้าสิบนั่นแหละคือเพื่อนนะครับ เราดูนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดูตลอดก็ได้นะครับ แค่เราดูวันละ สามสี่ คลิปเนี่ยทำเป็นแบบเนี้ย ถ้าเป็นคลิปยาวก็ดูประมาณ อ่า สมมติว่าเราลงวิดีโอสิบนาทีก็ดูสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็กดไลค์แล้วกดคอมเมนต์ อยากติดตามได้ไหมได้นะครับ ดูคลิปให้จบก็ติดตามประมาณ สามถึงสี่ คนต่อวันก็ได้ ไม่ต้องกดติดตาม ตั้งใจกดติดตาม มันไม่เกี่ยวกับผู้ติดตามเลย แต่ถ้าเราทำผมที่ผมแนะนำเนี่ย คนมาดูแน่นอนนะครับ คนจะมาดูเราแน่นอน แต่ลงคลิปสม่ำเสมอนะนะครับ ทำตามผมนี่แหละ แล้วก็นะครับ ดูเสร็จแล้วก็ดูเสร็จแล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์เพื่อนใต้นั่นแหละครับ ใต้วิดีโอหรือใต้ภาพนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ นั่นแหละเราทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ทำทุกวันนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็หาเวลาดูนะครับ แค่เราลดทิฐิเราลงมาไปดูเพื่อน แล้วก็ไปทำ ทำแบบนี้นะครับ อ่า พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เพื่อนที่เขาเห็นว่าเออคนนี้มาดูเรา เขาก็จะกลับมาดูเราเอง ถูกต้องไหมครับ แล้วไม่ต้องห่วงนะ ผู้ติดตามมันก็จะกลับมาติดตามอัตโนมัติอีก แค่ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ แค่นี้เองนะครับ แล้วเวลานะครับ ลงไปเลยคลิปหนึ่งเนี่ยมันต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่ปังแน่นอนล่ะ ลงไปเลยนะครับ แล้วยิ่งเพิ่มกว่านี้คือ สอง คือไลฟ์สด ไลฟ์สดแนะนำเลยตัวนี้มีประโยชน์มาก ไลฟ์สดเพื่อให้เพิ่มนาทีเพิ่มขึ้น แล้วยิ่งเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นนะครับ กลับมาข้อหนึ่งที่ผมบอกว่าลงคลิปเนี่ยทุกวันอย่าขาด ลงคลิปเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยลงไปเลย ยิ่งการไลฟ์สดยิ่งเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่แหละคือข้อดีการไลฟ์สด ยิ่งได้เพิ่มเวลาด้วย แล้วหกหมื่นหมื่นนาทีมันก็ยิ่งเพิ่มไปด้วย นอกจากวิดีโอที่เราเขาดูนะนะครับ นี่แหละนะครับ ลองดูคือไลฟ์สดคือเปิดการมองเห็นและได้ทั้งสามเด้งด้วย ตัดเป็นคลิปสั้นคลิปยาวได้อีกนะครับ ไลฟ์สดเพื่อเปิดการมองเห็นยิ่งเพิ่มคนมาดูเราอีกอ่าจากที่เราเปิดเพจศูนย์เริ่มใหม่ ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จากวันที่มีผู้ติดตามเลยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่มันต้องใช้เวลา สองถึงสาม วัน เป็นอาทิตย์ก็มี แต่ใจเย็นๆ ทำคลิปวิดีโอต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะครับ ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ค่อยๆทำ ค่อยๆลงคลิป แต่ที่สำคัญกลับมาที่การลงวิดีโอ เน้นคุณภาพนะครับ เช้านะครับ หนึ่งคลิป สอง เที่ยง หนึ่งคลิป เย็น หนึ่งคลิป รวมเป็นสาม แล้วก็วิดีโออีกนะครับ คลิปยาว หนึ่งคลิปต่อหนึ่งวันก็ได้ แล้วก็โพสต์อีก แล้วก็สตอรี่ ทำแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไปดูเพื่อน ไปดูเพื่อนวิดีโอหมายถึงคลิปสั้นคลิปยาวเนี่ย ดูแล้วก็จบ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ อย่าไปติดตามนะ อย่าไปติดตามกดหนึ่งกดสองกดสาม อย่าไปตั้งใจกดติดตามมันไม่ได้ประโยชน์ เพราะว่าอาจจะคนกลุ่มและเป้าหมายของเรานะครับ ไม่รู้ว่าเราลงวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เขาอาจไม่ดูเราก็ได้ สังเกตไหมครับ นี่แหละ กลุ่มที่เขาเป้าเป้าหมายคือ เอ ไอ เขาจะนำส่งไปเอง นำส่งให้เราดู นำส่งให้เขาดูเอง ว่ากลุ่มประเภทไหนจะให้เราดูวิดีโอเราแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไปเพิ่มไม่ได้ตั้งใจเพิ่ม ไปตั้งใจกะว่าจะเอาผู้ติดตามอย่างเดียวมันคนละเรื่องนะครับ เดี๋ยวผู้ติดตามก็จะกลับมาหาเราเอง อัตโนมัติแน่นอนนะ นี่แหละครับ หกหมื่น นาทีทำยังไง นี่แหละ อาจจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆเอาไปต่อยอดได้ ไปลองทำดู ไปลองฝึกดูนะครับ แค่ผมบอกว่าใจเย็นๆ ค่อยๆทำได้แน่นอนนะครับ อย่าใจร้อน แค่ทำตามผมคือลงคลิปสม่ำเสมอทุกวันนะครับ ดูเพื่อนให้จบ ดูคลิปเพื่อนให้จบนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ดูอย่าเลื่อนผ่านนะ ดูให้จบแล้วคอมเมนต์แค่นั้นเอง แล้วกลุ่มพวกเนี้ยก็จะกลับมาหาคนเอง แล้วผู้ติดตามก็จะกลับมาอัตโนมัตินะครับ แค่นี้ แต่เรื่องติดตามเอาไว้ก่อนนะครับ ให้เราทำตามผมคือการมีส่วนร่วมนั่นแหละ เราไปดูเขาคือการมีส่วนร่วม ส่วนร่วม วิดีโอเราลงอยู่แล้วไง เราก็ไปดูเขาวิดีโอ เหมือนเราลงสต็อกวิดีโอไว้ตรงนี้แหละ ในเครื่องเรา ใน Facebook เรา เหมือนเราลงสต็อกไว้ นี่แหละคือกองเงินกองทองเลย ลงไว้ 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 วิดีโอก็มาตรฐาน ลงไว้ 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 นี่แหละคือมันจะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ หลังจากที่เพื่อนผู้ติดตามเรา มาติดตามแล้ววันหนึ่ง สี่ ห้า หก คน วิดีโอที่เราลงมันก็จะเด้งไปหาเขาเอง มันจะรันอัตโนมัติ มัน เอ ไอ เขาจะส่งกระจายไปให้ นี่แหละคือนี่แหละค่อยๆทำนะ แต่วิดีโออย่าขาดทุกวันนะครับ ลงทุกวัน แล้วไปดูเพื่อนการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญ ไปดูเขาดูคลิปวิดีโอให้จบ มีปฏิสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอะไรทุกอย่างแค่นี้เอง เอ ไอ ไม่ได้ขออะไรมาก ดูนะครับ อย่าไปคิดว่าเขาจะมาดูเราก่อนนะ นะครับ หนึ่งละ อย่าไปคิดว่าเขาจะมาดูเราก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าลงวิดีโอทำไมไม่มีคนดูเราเลย <laughs> ลงเป็นสิบ ลงเป็นยี่สิบทุกวัน เสียเวลาไปทำอันอื่นดีกว่าไหม อย่า เนี่ยคุณอย่าคิดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเริ่มที่จะทำแล้วคุณอย่าคิดแบบนี้ว่า เฮ้ย ทำไมไม่มีคนดูเราอายหรือเปล่าเนี่ย อย่าไปคิดเลย เราต้องมีปฏิสัมพันธ์ คิดใหม่ทำใหม่ ปฏิสัมพันธ์นะครับ ไปดูเขา ไปดูเขา ไปดูเรา เอาใจเขามาใส่ใจเรา เราต้องให้ใจเขาก่อน เขาจึงมา มาดูเราแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ ทำใหม่ลองดู เพราะเราเป็นสาธารณะแล้วนะครับ ไม่ใช่ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัวก็เหมือนกันนะครับ เพจก็เหมือนกัน ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเราไปให้ใจเขาก่อน ยังไงเขาก็กลับมาดูเรา แค่นั้นเอง ไปดูเขานะ สร้างส่วน สร้าง เขาเรียกว่าอะไร การมีส่วนร่วมให้มากที่สุด นี่แหละ ทำยังไงพี่ เอาก็ไปดูคลิปเขา เขาทำกิจกรรมอะไร อย่าไปเลื่อน นี่แหละ นิ้วเนี่ยสำคัญเนี่ย อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ให้ดูนะครับ กั้นใจดูนิดนึงก็ได้นะครับ กับข้าวไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร ก็บอกว่าอร่อยแค่นั้นนะครับ โอ้ยอดเยี่ยม สุดยอดเลย พยายามอย่าเน้นคำเก่า ให้เน้นคำใหม่ไปเรื่อยๆ สติกเกอร์ผมก็ไม่ไม่แนะนำนะ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ข้อความที่สำคัญนะครับ เพราะว่า เอ ไอ เขาจะตรวจสอบว่าใช้คำเดิมซ้ำๆนะครับ เดี๋ยว เอ ไอ จะตรวจว่าเป็นสแปมแน่นอนนะครับ นี่ลองดูลองทำดู ผมว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะเพื่อนๆ หวังว่านี่แหละก็ขอสรุปนะนะครับ หกหมื่น นาทีต้องทำยังไงอีกนานไหม นี่แหละครับ อย่าลืมนะ ตอนนี้ที่จะเปิดสร้างรายได้ในเรียวนะครับ ต้องมีผู้ติดตาม ห้าพัน คนนะครับ แล้วก็ หกหมื่น นาทีนะครับ โฆษณาใน stream มาก่อน หลังจากนั้น หนึ่ง อาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์ เขาก็จะส่งการตั้งค่าเรียวมาให้แค่นี้เองนะครับ ทำควบคู่กันไป ห้าพัน คน หกหมื่น นาที ถ้าทำตามผมนี้ไม่ยากแน่นอน ทำเลยนะครับ โพสต์ทุกวันเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ลงทุกวันคลิปสั้น คลิปสั้นเนี่ย คลิปเรียวเนี่ย เช้าหนึ่ง เที่ยงหนึ่ง เย็นหนึ่ง โพสต์คลิปยาวอีกหนึ่งต่อวันนะแบ่งเลยนะครับ เจ็ดวันเนี่ยทำทุกวันทุกวันนะครับ แต่ถ้ามีเวลาจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขอต้องทำ แล้วก็สตอรี่ต้องโพสต์นะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน แล้วเข้าไปดูเพื่อน ไปดูเพื่อนเสร็จ แล้วก็ทักทายตอบคำถามตอบอะไรก็การมีส่วนร่วมนี่แหละ การมีส่วนร่วมยิ่งมากยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไลฟ์สด ไลฟ์สดนี่แหละ มันจะเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ให้เรามองเห็นยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ทำไปทุกวัน ไลฟ์สด เจ็ดวันต่อสามก็ได้ นะครับไลฟ์สดเจ็ดวันต่อสามครั้งก็ได้นะครับนะครับโอเคนะนะครับทำไปแบบนี้แต่แบบนี้มันจึงจะเพิ่มขึ้นเองถ้าอยากเติบโตเร็วนะครับลองทำดูนะผมมองว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์มากก็ไม่น้อยหวังว่าเพื่อนๆเอาไปต่อยอดในนะนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะ มีไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ